พูดถึงเศรษฐกิจของประเทศไทยบทบาทของ เอส เอ็ม อี ธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กก็มีความสำคัญอย่างมากนะคะช่วยสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับระดับครัวเรือนอย่างมากค่ะและเมื่อวานนี้ก็ได้เห็นทางหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้พูดคุยกับทางสมาคม เอส เอ็ม อี นะคะเพื่อที่จะหาทางที่จะให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ฟื้นฟูขึ้นมาเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยและถ้าเทียบ เอส เอ็ม อี ของไทยกับ เอส เอ็ม อี ในระดับอาเซียนของไทยถือว่ามีบทบาทอย่างไรช่วงนี้คุณนริศราคินิมานมีข้อมูลมาเล่าให้ผู้ชมได้รับทราบค่ะถ้าเทียบ เอส เอ็ม อี ของไทยกับอาเซียนนี่ของไทยถือว่ามีพลังมากขนาดไหนคะ
การที่จะมีพลังหรือไม่นะคะก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลแล้วก็ทิศทางในการพัฒนาของรัฐบาลค่ะตอนนี้อยู่ในระดับกลางๆนะคะคุณณัฐฐาคะแต่ว่าคุณพิธาเขาก็ได้เปรียบเปรยมาแล้วค่ะว่าถ้าเข้ามาเป็นผู้บริหารประเทศนะคะในฐานะนายกรัฐมนตรีก็จะพัฒนาธุรกิจสิ่งหนึ่งเมื่อวานเห็นชัดเจนค่ะได้พูดว่าให้ความสำคัญต่อเรื่องของ เอส เอ็ม อี มีการเปรยไว้ว่างบประมาณของ เอส เอ็ม อี นั้นน้อยกว่างบซื้อเรือดำน้ำของกองทัพเรือด้วยค่ะ สำหรับสิ่งที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลระบุออกมานะคะว่างบประมาณ เอส เอ็ม อี ในประเทศไทยมูลค่า สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนั้นน้อยกว่างบประมาณของกองทัพเรือที่จัดซื้อเรือดำน้ำมูลค่ากว่า สามหมื่นหกพัน ล้านบาทค่ะนี่ก็เป็นนัยยะทางการเมืองนะคะที่ทางด้านของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้พยายามที่จะสื่อสารแล้วก็มองว่างบประมาณซื้อเรือดำน้ำนั้นอาจจะเกิดขึ้นเฉพาะกับกองทัพเท่านั้นค่ะแต่ว่างบประมาณพัฒนา เอส เอ็ม อี นะคะเกิดการขับเคลื่อนการจ้างงานระดับประเทศแต่ว่าได้งบประมาณเพียง สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเท่านั้นพาคุณผู้ชมไปดูตัวเลข เอส เอ็ม อี ในประเทศไทยค่ะสัดส่วนของ เอส เอ็ม อี ในประเทศไทยนะคะมีประมาณ สามจุดสอง ล้านรายค่ะคิดเป็นค่าเฉลี่ยประมาณ เก้าสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะของผู้ประกอบการทั้งหมดค่ะแล้วก็ทำให้เกิดการจ้างงานถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานทั้งระบบเลยค่ะแต่ถึงแม้จะมีตัวเลขมากถึง สามจุดสอง ล้านรายนะคะแต่ว่าในเรื่องของเศรษฐกิจนั้น เอส เอ็ม อี ในประเทศไทยมี จี ดี พี เพียง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นมีการเปรียบเทียบค่ะว่า เอส เอ็ม อี หนึ่งรายนั้นสามารถสร้างเม็ดเงินได้ประมาณเกือบ สอง ล้านบาทขณะที่ผู้ประกอบการรายใหญ่ หนึ่ง รายค่ะสามารถสร้างมูลค่าหรือว่าสร้างเม็ดเงินได้ถึง หกร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
มีสัดส่วน จี ดี พี ของ เอส เอ็ม อี เนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอ่อ เราทราบไหมครับว่าพี่น้องที่เป็นรายย่อยนะครับ ก็คือยอดขายรายได้เนี่ยไม่เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านต่อปีเนี่ย มีอยู่เพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ของสัดส่วน จี ดี พี ทั้งประเทศ หรือราวๆ ห้าแสนล้านนะครับ เราลองเอามาหารกับ สองจุดเจ็ด ล้านราย นะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าจริงๆรายได้ของแต่ละรายเนี่ยน้อยมาก
ธุรกิจ เอส เอ็ม อี คือผู้ประกอบการรายย่อยไปจนถึงขนาดกลางนะคะ เชื่อมเศรษฐกิจฐานรากกับการลงทุน อธิบายคุณผู้ชมให้เห็นภาพค่ะ เช่นพืชผลทางการเกษตรอย่างเช่นยางพารานะคะ การนำยางพาราไปแปรรูปเพิ่มมูลค่า คือบทบาทของ เอส เอ็ม อี หรือเนื้อหมูที่เกษตรกรเลี้ยงนะคะ จากขายกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาทในตลาดทั่วไป แต่ เอส เอ็ม อี นั้นสามารถทำให้เข้าถึงสหภาพยุโรปเป็นต้นค่ะ จากข้อมูลของธนาคารโลกหรือว่า World Bank นะคะ ระบุว่าจำนวน เอส เอ็ม อี ทั่วโลกมีสัดส่วนมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ประกอบการทั้งระบบ มีบทบาทสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจ โดยเฉพาะการจ้างงานที่สูงถึงร้อยละ เก้าสิบ ค่ะ ของการจ้างงานทั้งระบบ โดย เอส เอ็ม อี ในกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่ยังสร้างเม็ดเงินราว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ทั้งหมดค่ะ กลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี ของไทยนะคะ ค่อนข้างเปราะบางทั้งไม่สามารถเข้าถึงแหล่งทุน เช่นเมื่อไปกู้ธนาคารมาลงทุนอาจจะไม่ได้รับการพิจารณาเท่ากับภาคธุรกิจรายใหญ่ หรือยังมีต้นทุนที่ยังสูงอยู่ค่ะ รวมไปถึงกฎหมายทำให้ขาดศักยภาพในการพัฒนาค่ะ โครงสร้างของศักยภาพ เอส เอ็ม อี ในทั่วโลกนะคะ มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งค่ะ มีภาพรวมของ เอส เอ็ม อี ในอาเซียนนะคะ มีตัวเลขที่น่าสนใจค่ะ อย่างเช่นอินโดนีเซียนะคะ พบว่ามีธุรกิจ เอส เอ็ม อี มากถึง สองร้อยสี่สิบสอง กิจการนะคะ เทียบกับประชากร หนึ่งพัน คนค่ะ ซึ่งอินโดนีเซียนะคะ ก็สามารถสร้าง จี ดี พี ได้ถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งถือว่าเหนือกว่าธุรกิจรายใหญ่ๆนะคะ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขอย่างที่เห็นนะคะ ก็ถือว่ามากกว่ามากที่สุดในอาเซียนนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ยังพบว่ามากกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างเช่นแคนาดาแล้วก็ญี่ปุ่นด้วยค่ะ ส่วนธุรกิจของเอเชียนะคะ เอส เอ็ม อี ของเอเชียอย่างเช่นที่ประเทศไทยค่ะ อยู่ที่อันดับ สี่ ค่ะ รองจากบรูไนสิงคโปร์และก็มาเลเซียค่ะ นักวิเคราะห์ระบุว่าขีดความสามารถของไทยนั้นไม่ได้แย่ แต่สิ่งที่สำคัญคือการแข่งขันการตลาดทำอย่างไรที่จะพัฒนาทักษะแรงงานให้สูงขึ้น ขณะที่ เอส เอ็ม อี ในเวียดนามนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีศึกษาที่น่าสนใจค่ะ มีส่วนช่วยสร้างแรงส่งสำคัญให้เศรษฐกิจเวียดนามเติบโตอย่างร้อนแรงในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดย เอส เอ็ม อี เวียดนามมีบทบาทถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะคะ โดยเฉพาะบทบาทด้านการค้าระหว่างประเทศที่โดดเด่นอย่างมาก เมื่อเทียบกับหลายประเทศในอาเซียนค่ะ เอส เอ็ม อี เวียดนามนั้นสร้างเม็ดเงินส่งออกถึง หนึ่งในห้า ของมูลค่าส่งออกรวม หลายรายนั้นสามารถสร้างแบรนด์สินค้าไปเจาะตลาดจนเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกค่ะ ตลาดเวียดนามถือว่าค่อนข้างน่ากลัวนะคะ นักวิเคราะห์ระบุว่าตอนนี้ก็ต้องจับตาดูเป็นอย่างยิ่งค่ะ ขณะที่ เอส เอ็ม อี ของไทยนะคะ พยายามที่จะผลักดันสุราพื้นบ้านหรือว่าสุราชุมชนนั้นให้ก้าวสู่ตลาดโลกค่ะ หากสามารถแก้กฎหมายได้อย่างที่พรรคก้าวไกลพยายามทำอยู่นะคะ รวมไปถึงซอฟต์พาวเวอร์อย่างลิซ่าแบล็คพิงค์เนี่ยแหละค่ะ ที่สวมผ้าทอนะคะ จนเป็นที่พูดถึงแล้วก็เป็นที่นิยมอย่างมากจนตอนนี้นะคะ ผ้าทออย่างที่ลิซ่าได้สวมใส่นั้นก็ขายหมดเลยทีเดียวค่ะ ตรงนี้เองค่ะเป็นสิ่งที่พยายามที่จะพัฒนาสินค้าของไทยออกสู่ตลาดโลกค่ะ
เพราะวันนี้ตลาด ของประเทศไทยไม่ใช่ตลาด หกสิบหก ล้านคนอีกต่อไปแล้วนะครับ มันก็คือทำให้เกิดการสร้าง การกระจายรายได้ การกระจายโอกาส และการกระจายอำนาจให้กับพี่น้อง เอส เอ็ม อี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุราพื้นบ้าน นะครับ เบียร์คราฟต์นะครับ ซึ่งเราก็เห็นสอดคล้องกันว่าวันนี้เนี่ยนะครับ ต้องกระจายโอกาสให้พี่น้อง เอส เอ็ม อี เหล่านี้ได้มีโอกาสทำธุรกิจต่างๆ และพัฒนาคุณภาพมาตรฐานนะครับ ทำกลไกการตลาดไปช่วยกันทำการตลาดทั้งในและต่างประเทศ ที่สำคัญก็คือจะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนะครับ กับอัตลักษณ์ของการใช้วัตถุดิบ ของภูมิปัญญาท้องถิ่น ในแต่ละพื้นที่
นอกจากการลดต้นทุนการผลักดันให้เข้าถึงแหล่งทุนแล้วนะคะ เรื่องของ Creativity Economy ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะเพิ่มศักยภาพของ เอส เอ็ม อี ไทยค่ะ รวมถึงเฉพาะด้วยเอ่อเรื่องของคนนะคะ การพัฒนาศักยภาพแรงงานที่จะให้เท่าทันในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ค่ะ คุณณัฐฐาคะ
เห็นได้ชัดเลยนะคะว่ามีแนวคิดที่เป็นความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆออกมามากมายจากกลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี แล้วก็สามารถที่จะนำออกสู่ตลาดโลกได้มากขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ สิ่งสำคัญคือการผ่าตัดองค์กรในเรื่องของการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งค่ะ
ขอบคุณคุณนริศรามากค่ะ